สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สปอร์ตแฟนวันนี้นะคะพี่แจ๊กกี้โอ้โห สีเสื้อ
เอ๊ะอากาศร้อนทำไมใส่เสื้อดูเหมือนเสื้อกันหนาว
อากาศข้างในข้างในหนาวข้างในเย็น
นะ ไม่ใช่หนาวฟอร์มลิเวอร์พูล
โถ
พูดผิดบาเยิร์น
ก็กล้าพูดเนาะ
<laughs> บาเยิร์น
ทีมโอ้ยนี่ต้องหนาวนะต้องหนาวใบเยินสีเดียวกันนะใส่เสื้อสีเดียวกัน
พูดผิดพูดผิด เสือใต้เมื่อคืนครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิงไม่ยั้งเลยครับโอ้โห
<laughs> น่ากลัวมากนะคะก็ลืมไปเลยว่านัดแรกไปแพ้เขามา
ใช่ครับก็ใครที่เป็นแฟนเสือใต้แล้วได้ดูเกมในสนามตัวเองเนี่ยสองนัดซ้อนเลยนะฮะนัดที่แล้วยิงฮอฟเฟนไฮม์ไปเจ็ดลูก
โห นัดนี้มาอีกเจ็ด
นัดนี้บาเซิลอีกเจ็ดสิบสี่
น่ากลัวมากๆของแถมไปน่าให้ชื่นใจชั่วคราวให้หายเครียดบ้างไม่งั้นเครียดมาก
ส่วนลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นของแถมไป สามลูก ครับก็เป็นสีเล่นกันล่ะงั้นเดี๋ยวไว้มาว่ากันนะครับ
ถูกต้องอ่ะมาดูผลกันเลยดีกว่าในช่วงนี้ Score Express ค่ะ Score Express เอาล่ะมาดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนนะคะรอบ สิบหก ทีมนัดที่สองค่ะบาเยิร์นมิวนิกพบ เอฟ ซี บาเซิลซึ่งนัดแรกเนี่ยบาเซิลชนะนะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ครึ่งแรกนาทีที่สิบนั่นเองบาเยิร์นก็ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เป็นโทโคสที่ยิงนอกกรอบเขตโทษแล้วก็ติดกองหลังก่อนที่จะมาเข้าทางรับเบน
อ่า
หลังจากนั้นค่ะนาทีที่ สี่สิบสอง ค่ะบาเยิร์นนำห่างเป็น สองศูนย์ นะคะเราเป็นโยนบอลจากริมเส้นมาให้โทมัสมุลเลอร์ยิงเข้าไป
สวยมาก นี่
สวยมากลูกนี้
พอได้ประตูแรกแล้วกว่าจะได้ประ
ไหลมาเทมาเหมือนกันนะพี่หลัง
กว่าจะได้ประตูที่สองนี่ครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมงแต่เนี่ยหลังจากนี้มาเลยอีกสองนาทีเท่านั้นเองค่ะ
อ่า นี่
สามศูนย์ ก็มาค่ะ
โกเมส
นี่บัสซูเวอร์เปิดให้โกเมสยิงเข้าไป ครึ่งแรกใน สามศูนย์ แล้ว
ผู้บริหารใหญ่นะครับทางบูลลี่เนสแล้วก็คันไฮวินเนเก้
มาดูในครึ่งหลังค่ะนาทีที่ห้าสิบค่ะบาเยิร์นก็ห่างเป็น สี่ศูนย์เลย
โอ้โหดูโกเมสอีกแล้วครับ
โกเมสอีกแล้วโห
เขาก็ตัวสูงสูงยาวๆเหมือนแอนดี้แคโรลเหมือนกันนะ
ร้อนแรง แต่ทำไมฝีเท้ามันต่างกัน
คนเปิดป้อนไม่ดีนี่ดูดิเขาเปิดดิเดี๋ยวดูลิบิลี่เปิดนี่ฟรองลิบิลี่
อ๋ออ๋อแล้ว ไม่จริงอ่ะคนเปิดป้อนดๆ
เนี่ยดูเปิดีดูคนเปิดอย่างนี้เนี่ยเป็นแคโรก็มงเข้าครับ
อ๋ออันนี้ก็ใช่อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริงอันนี้ก็ไม่เถียง
<laughs> ใช่ไหม เออโอ้
นี่แล้วก็
กี่ลูกแล้วล่ะ
นี่สี่สี่ลูกละ
สี่ สี่ศูนย์ใช่ไหม
หลังจากนั้นห้าศูนย์ก็มาค่ะ
หกแล้วอ่ะ
หกแล้วเหรอเอาตายตายเยอะเยอะเหลือเกินนะเมื่อกี้ห้าศูนย์อันนี้หกศูนย์แล้วนะคะ
ที่ห้า แต่ลูกนี้เจ๋งครับ
เป็นการประสานงานของริเบรี่กับโกเมสแล้วก็อันนี้คือประตูที่สี่ของเขาแล้วนะ
ครับ
แล้วก็มาดูปิดท้าย เจ็ดศูนย์จากอายันโรเบน
ก็เป็น ร็อบเบน ทางด้านก็ชนะไปเจ็ดศูนย์ทางด้านโกเมสนั้นยิงสี่ลูก
จบเกม ค่ะ
ก็เกือบเกือบเท่าเมสซี่นะเมื่อคืนนี้
เนาะนึกว่าจะอีกสักลูก
แต่เจ้านายเก่าเจ้านายของเขาเนี่ยคนนี้ครับชุบไฮเกตก็เคยยิงสี่ลูกในในยูโรเปียนคัพเหมือนกันนี่คนนี้ฮะอ่าอีกคู่หนึ่งนี่สนุกมากครับ
อืม
นึกว่าจะมีอะไรที่มันดราม่าสุดๆในช่วงท้ายเกมนะครับอินเตอร์กับมาร์เซย์อินเตอร์ของลาเนียรี่เนี่ยแพ้มาก่อนในเกมแรก
<laughs>
หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งแรกนั้นก็ ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่าครึ่งหลังอินเตอร์นั้นได้ประตูนำนะครับ อันนี้จังหวะนี้ไม่ใช่นะครับ เซซ่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์ ในครึ่งหลังเนี่ยนะเล่นเหลือไป สิบห้านาทีนะครับอินเตอร์ได้ประตูขึ้นนำจังหวะลูกเตะมุม นะครับเป็นมิลิโต้เนี่ยซ้ำครับลูกยิงของปาซินี่ไปติดโมแลวนะครับนี่เป็นประตูที่ทำให้ทุกอย่างเท่ากันหมด
อืม
แต่จากนั้นครับมองดงด้าเปิดยาวขึ้นมานาทีที่เก้าสิบสองเกือบจะต่อเวลาอยู่แล้วกองหลังอินเตอร์พลาดครับก็ไปโดนบรันดาวนั้นยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ประตูนี้ตกรอบเลยนะครับอินเตอร์ แต่ว่า มาดูจังหวะนี้ครับมองดงด้าโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกนะฮะได้จุดโทษก็เป็นความหวังเล็กๆครับปาซินี่เป็นคนยิงนะครับ คือชนะ สองหนึ่ง ก็ยังไม่พอต้องชนะ สามหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ก็เป็นสุดท้ายอินเตอร์ชนะ สองหนึ่ง นะครับประตูรวมสองเท่าแต่ว่ามาร์เซย์ได้ประตูทีมเยือนครับก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปนะครับหกทีมแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีบาร์เซโลนาเบนฟิก้าอาโปเอลนิโคเซียนะครับ นี่มาร์เซย์ครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก
ค่ะ
เข้ารอบคืนนี้อีกสองครับ
ใช่แล้วนะคะคืนนี้ค่ะช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดในคู่เชลซีพบกับนาโปลีตีสองครึ่ง
อื ม สนุกแน่นอน อ่านัด
ซึ่ง ก็
แรกแพ้มา สามหนึ่ง
<laughs> แต่นัดนี้เนี่ยเปลี่ยนโค้ชไปแล้วนะ
แล้ว ใช่แล้วก็เชลซีล่าสุดสองนัดชนะรวดนะครับ ในการคุมทีมชั่วคราวของโรแบร์โต ดิมาเตโอ
ค่ะ
ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ล่าสุดชนะสโต๊กและที่สำคัญครับบรรดาขาใหญ่รุ่นใหญ่ในทีมกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์แลมพาร์ดดร็อกบานี่เทอร์รี่ให้สัมภาษณ์เลยนะครับที่นักข่าวไปโจมตีว่าพวกเขาเนี่ยนักเตะรุ่นใหญ่เหล่านี้เนี่ยมีส่วนทำให้ โบอาสโดนปลดนะครับเขาบอกไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวพวกผมไม่รู้เรื่องอะไร
อืมเหรอคะ
อ่า
ไม่เชื่อได้ไหม
<laughs> แหมนี่หนักของไม่เชื่อแต่ว่าพอรุ่นใหญ่กลับมาเนี่ยเอ้าทำไมเชลซีชนะสองนัดติดต่อกันนะครับ
เออ
อ่ะก็จะลงสนามพร้อมๆกันนี่แหละครับทั้งสามคนที่ที่บอกแล้วก็ ตัวคุณภาพของนักเตะเชลซีไม่ต้องห่วงครับจริงๆแล้วเหนือกว่านาโปลีด้วยซ้ำ
ค่ะ
เทียบตัวต่อตัวแต่ว่านาโปลีนั้นมีกาวานี่มีฮัมซิกแล้วก็ลาเวซี่นะครับกาวานี่กับลาเวซี่ช่วยกันเพราะฉะนั้นต้องชนะ สองศูนย์ ประตูรวม สามเท่าก็ถือว่าเชลซีเข้ารอบ คืออันนี้คือสถานการณ์ที่ดูง่ายที่สุดแล้ว
สำหรับเชลซี
แต่อย่าเสียประตู
<laughs> อย่าเสียประตู
ถ้าเสียประตูก็จบเลยก็จะตอนนี้จะเรื่องใหญ่เลย
อ่าต้องรอดูกันว่าดิมาเตโอจะสามารถพาทีมชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือเปล่า
ดีมาเตโอรู้ว่านักเตะรุ่นใหญ่
<laughs> ช่วยกันละกันนะ
กัน
ก็ต้องมีการช่วยทำมาหากินกันบ้าง
อ่ะ อ่า
ส่วนอีกคู่เป็นเรอัลมาดริดพบกับทางด้านของ ซี เอส เค มอสโกนะคะ
คู่นี้มีเทปให้ชมวันศุกร์นะครับ
ก็มีเทปให้ชม ใช่แล้ว
อ่า
แล้วก็พรีเมียร์ลีกค่ะเมื่อคืนนี้นะคะลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อศูนย์โดยสตีเฟนเจอราร์ดเหมาคนเดียว
อืม คนจะเป็นตำนานนะนัดที่ สี่ร้อย ของเจอราร์ดแฮตทริกซะเลย
พี่
แล้วแฮตทริกที่แอนฟิลด์นี่เขาบอกว่าครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับมีนา
อืมในเกมเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยนะ
เออเจอกับเอเวอร์ตันในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เนี่ย
ผู้ที่ทำได้ก็คือ
โอ้ นี่ไง
เอียนรัชไง
อ่าเอียนรัช
<laughs>
เอียนรัชนั้นยิงที่กูดิสันพาร์ค
อ๋ออยู่ที่กูดิสันพาร์คอื
อันนั้นคือล่าสุดยิงสี่ลูกนะนั้นชนะ
ม
ห้าศูนย์ แต่ว่าเฉพาะที่แอนฟิลด์เนี่ยโหทุกคนบอกแหมเล่นกันมาตั้งนานลิเวอร์พูลนั้นมีนักเตะที่ยิ่งใหญ่มากมายนะครับในช่วง สามสิบ ปีแต่แฮตทริกเอเวอร์ตันเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ใครทำง่ายๆเอียนรัชยังทำไม่ได้เลยนะครับที่ที่แอนฟิลด์นะฮะ
ใช่ เพราะว่าที่แอนฟิลด์ทำไม่ได้
เป็นเจอราร์ดทำได้
หล่อเลย
สุดยอดนะฮะ
ก็ลุ้นกันนัดต่อนัดไปนะคะ <laughs> ลุ้นกันนัดต่อนัดไปไม่ต้อง
เคนนี่ดัลกิชบอกว่าอะไรฮะ
พูดไม่ออก I don't have a word
พูดไม่ออก ครับ
แต่พี่แจ๊กกี้มีไหม a word เนี่ย
ไม่มีฮะแต่ว่ามีนักข่าวฝรั่งเขาแซวบอกว่า
โอ้
มีอยู่คำหนึ่งคือไม่คงเส้นคงวาไงคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ถูกนั่นน่ะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุด
เออเมื่อคืนนี้เล่นแบบโอ้สุดพลัง
เออนะ ก็ยังอยู่อันดับเจ็ด
ที่สี่นี่ลุ้นยากครับบอกตามตรงฮะลุ้นยาก
เออ นะ ไปลุ้นอย่างอื่นดีกว่า
คือไปลุ้นแชมป์เอฟเอคัพดีกว่า
ถูกค่ะ
นะฮะ
นะคะอ่ะก็มาดูเทนนิสกันบ้างนะคะ เอ ที พี Tour และ ดับเบิลยู ที เอ Tour รายการนี้แข่งขัน